มื้อนี้วันเสาร์เด้อจ้า ก่อนที่ขึ้นไปสวนข้างบนบ้านสวนฟินก็สิมากางแผงไว้ก่อนเด้อจ้า ตั้งโต๊ะขายของไว้ไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นตลาดใกล้ๆบ้านเด้อจ้า ก็เลยก็มาตั้งแผงไว้ก่อน เพราะว่าของที่เอามาจากตลาดเด้อจ้า วางอยู่เทิงรถก็เลยไหนๆก็อยู่เทิงรถแล้ว มาตั้งแผงเลยดีกว่า เพื่อจะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะมาตั้งแต่โต๊ะไว้ก่อนเด้อจ้ะ ส่วนพวกร่มหรือว่าพวกของต่างๆจะตามมาอีกรอบหนึ่งจ้ะ บ่แม่นรอบหนึ่งดอก เพราะว่ารถซาเล้งแล้วมื้อนี้เป็นมื้อตลาดที่ว่าขายของดีน่าจะมากกว่าสองเที่ยวเด้อจ้ะ ก็ขับมาใส่ของมาได้น้อยจ้ะ จากเมื่อวานวันศุกร์เราใส่ของมาก็ถือว่าเป็นตลาดนัดใหญ่คือกัน แต่ว่าของก็พอสมควรคือกันจ้ะ แต่ว่าวันเสาร์จะหลายกว่าทุกมื้อเด้อจ้ะ เพราะว่าวันเสาร์จะเป็นมื้อที่ว่า อ่า ขายของดีจ้ะ ขายถือว่าดีที่สุดภายในหนึ่งอาทิตย์นี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่สามารถพับขาได้เด้อจ้ะ บ้านสวนฟินก็จะมากางก่อนแผงของบ้านสวนวันเสาร์นี่ก็สิแผงใหญ่กว่าทุกมื้อเด้อจ้ะ ก็คือความยาวของเขาก็จะ อ่า ยาวแล้วก็ค่าตั้งแผงก็สิแพงกว่าทุกมื้อเด้อจ้ะ อันนี้เราก็จะวาง อ่า ตำแหน่งที่เราเคยวางเด้อจ้ะ เราก็จะบ่ได้เอาโต๊ะวางประจำเด้อจ้ะสำหรับวันเสาร์ เพราะว่าโต๊ะชุดนี้จะไว้สำหรับ อ่า วันอาทิตย์ อ่า วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส แล้วก็วันเสาร์จ้ะ อ่า แต่ว่าวันอื่นๆก็จะน้อยกว่าวันเสาร์เด้อจ้ะ อันนี้เราก็จะเตรียมตัวขึ้นไปเทิงสวนแล้วจ้ะ แต่ว่าเราก็แวะมาตั้งแผงไว้ก่อนเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะมาตั้งไว้คนเดียวจ้ะ ตอนตั้งแผงนี่ก็จะมี อ่า คนเห็นตั้งแผงก็เลยแวะเข้ามาถามเรื่องผักนำเด้อจ้ะ ช่วงนี้ผักก็จะราค่อน ราคาค่อนข้างจะถูกอะ ก็เป็นตาหลิตนชาวสวนคือกันเด้อจ้ะ เพราะว่าของอิหยังก็ตามที่มันออกหลายๆ ผลพวงของมันก็คือจะราคาถูก ราคาถูกบ่เท่าใด ถ้าเกิดล้นตลาดขึ้นมาคักคักอีหลีก็คือหาหม้องขายบ่ได้เด้อจ้ะ จั่งพวกชีหอมนี่เพิ่นก็จะเอาไปให้ปลาจั่งซี้เด้อจ้ะ คือถอนแล้วก็โยนให้ปลาไปเลยแบบนี้เลยจ้ะ อ่า ต้นหอมตอนนี้ก็ถูก บ้านสวนฟินก็เฮ็ดกำใหญ่ แต่ว่าไป อ่า ขายตามหมู่บ้านก็รู้สึกว่าจะขายได้น้อย เพราะว่าน่าจะมีคนที่เพิ่นปลูกเองแล้วก็ไปเลาะขายตามหมู่บ้านเด้อจ้ะ มันก็เลยสิเฮ็ดให้ อ่า แม่ค้าจั่งเฮาประจำจั่งเรานี่ก็จะขายของได้น้อยลงเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นตั้งแผง แผงเหล็กแล้วก็มีอ่าไม้ปูเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็กำลังกางแผงอยู่ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็ดีเด้อจ้ะ อันนี้บ้านสวนก็อ่าจะขึ้นไปสวนข้างบน เมื่อวานนี้สะระแหน่ก็ขายเบิดเนาะจ้ะ ก็เลยต้องไปหาตัดเพิ่มเติมจ้ะ สวนอยู่ข้างบนหน่อไม้เราก็ขายเบิดเด้อจ้ะ แล้วก็เกือบขายบ่เบิดคือกัน แต่ว่ามีแม่ค้านำกันมาซื้อสองกำสุดท้าย เราก็เลยลดราคาให้เพิ่นเด้อจ้ะ อ่า ดีกว่าเอากลับบ้านจ้ะ เพราะว่าเอากลับบ้านก็บ่มีคนกิน เพราะว่ากินดู๋แล้วก็สิเบื่อเนาะจ้ะเนาะ บ้านสวนฟินก็สิตั้งแผงจั่งซี้ล่ะจ้ะ อืม บรรยากาศก็ดีอยู่จ้ะ ยามมื้อเช้าลมพัดเย็นเย็น แล้วก็บ่มีแดดเด้อจ้ะ ก็หวังว่าสิบ่มีฝนนำ ถ้ามีฝนก็สิเฮ็ดให้ลูกค้าค่อนข้างจะน้อย เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยอยากออกมาช่วงเวลาหน้าฝนเด้อจ้ะ ถ้าเราตั้งแผงเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไปสวนข้างบนเลยเด้อจ้ะ เพราะเราก็เตรียมของขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือจะมีพวกเข่งแล้วก็ถุงไว้สำหรับไปใส่ของเด้อจ้ะ กว่าจะได้ขายของแต่ละมื้อ อ่า กางแล้วก็ต้องรื้อจ้ะ ช่วงกางก็บ่เท่าใด แต่ว่าช่วงรื้อนี่ก็ห้าหกรอบเด้อจ้ะ ถึงจะกลับหมด เสาร์ที่แล้วเราก็ใช้อ่า ห้ารอบ ห้ารอบ เพราะว่ายัดแบบว่าเต็มที่เลยจ้ะ สำหรับรถซาเล้ง ช่วงนี้ก็ต้องทนไปก่อนนะจ้ะ คนอื่นลำบากกว่าเราก็มี ของเราแค่นี้เองเนาะ บ่ถึงกับลำบากหลายดอก เพราะว่าอ่ามองคนที่เพิ่นลำบากกว่าเราก็รู้สึกว่าน่าเห็นใจกว่าเราอีกจ้ะ อันนี้ก็แค่จิบจิบสำหรับคนอื่นเด้อจ้ะ อันนี้ก็เหลือแต่ฟางเฟือกจ้ะ อันนี้เพิ่นก็จะเอิ้นว่าเฟือกสำหรับ อ่า ปูโต๊ะเด้อจ้ะ ปูโต๊ะเพื่อจะทำการวางแผง วางของ วางหมากไม้ผลไม้ ผักต่างๆเด้อจ้ะ อ่า เพราะว่ามื้อนี้ก็จะว่าสิขึ้นไปเบิ่งอ่าฝรั่งหรือหมากสีดานำแหละ ถ้าได้มาเราก็จะเอามาวางขายมื้อนี้เด้อจ้ะ เราก็จะเอามาเคลมนำจ้ะ เอามาเคลมสำหรับลูกค้าที่มีอ่าที่บ่บ่ใช้แบบว่ามีหน่วยแมงเด้อจ้ะ อ่า เห็นบอกว่ามีลูกแมงนำ อืม เห็นว่าเป็นอยู่สองสามลูกเด้อจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้เราก็จะเอามาเคลมให้เพิ่นเด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดบอกเรา เราก็จะเคลมให้เด้อจ้ะ ถ้ารู้จัก เพราะว่าเป็นอ่าของสวนเราเองจ้า ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า ต่อไปเราก็จะขึ้นไปสวนข้างบนเด้อจ้า อ่า ต่อไปนี้บ้านสวนฟินก็สิบ่อธิบายบ่เว้าอิหยังเด้อจ้า เพราะว่าบ้านสวนฟินสิพาไปสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดเลยจ้า พาไปชมวิวกันจ้า ไปจ้าไป
ได้ถอนแล้วติจ้า ได้ถอนแล้ว